ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของ Yamaha XMax สี่ร้อย ที่มีแฟนๆ Yamaha สอบถามกันเข้ามาว่าจะมีโอกาสเข้าสู่ตลาดเมืองไทยหรือไม่ แล้วก็มีแฟนๆ Yamaha มือใหม่หลายคนสงสัยสอบถามกันเข้ามาว่าในเมื่อมี XMax สามร้อย แล้วจะมี XMax สี่ร้อย ทำไม ซี ซี ต่างกันเพียงแค่ หนึ่งร้อย ซี ซี เท่านั้น ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ครับว่า Yamaha XMax นั้นมีทั้งหมด สี่ รุ่นในขณะนี้ก็คือ XMax หนึ่งร้อยยี่สิบห้า XMax สองร้อยห้าสิบ XMax สามร้อย และ XMax สี่ร้อย ซี ซี ทั้งสี่รุ่นนี้ใช้รูปโฉมภายนอกดีไซน์เหมือนกันทั้งหมดเลย โดยเมืองไทยของเรานั้นมีจำหน่ายรุ่น XMax สามร้อย อินโดนีเซีย ญี่ปุ่น XMax สองร้อยห้าสิบ ส่วนในยุโรปนั้นมีขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า สามร้อย และ สี่ร้อย ซี ซี ซึ่งโฉมปัจจุบันนี้นะครับ XMax สี่ร้อย เปิดตัวออกมาก่อนในช่วงกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จากนั้นนะครับอีก สอง เดือนต่อมา XMax สามร้อย ก็เปิดตัวในเมืองไทยของเรา ที่งาน Big Motor Sale สองพันสิบเจ็ด ช่วงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ผ่านมานั่นเอง โดยเปิดตัวในราคา หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน บาท ผลปรากฏว่ายอดจับจองถล่มทลาย สาม วัน สามร้อย คัน และยอดขายของ XMax สามร้อย ก็ดีอย่างต่อเนื่องมาถึงทุกวันนี้เป็นเวลา หนึ่ง ปีครึ่งแล้ว คำถามที่ว่า XMax สี่ร้อย จะมีโอกาสแจ้งเกิดเมืองไทยหรือไม่ ต้องบอกเลยว่าเป็นไปได้ค่อนข้างยาก โดยราคาของ XMax สี่ร้อย จะแพงกว่า XMax สามร้อย ในยุโรปประมาณ สี่หมื่นสองพัน บาท นั่นก็หมายความว่าถ้ามีการเปิดตัว XMax สี่ร้อย ในเมืองไทย จากราคาเดิม หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน บาท ปรับเพิ่มอีก สี่หมื่น ก็เป็น สองแสนแปดพัน บาทครับ สรุปก็คือว่าในช่วง สอง ปีข้างหน้านี้จะไม่มีการเปิดตัว XMax สี่ร้อย อย่างแน่นอนครับ